รู้ไหมคะว่าทำไมนักแสดงเกาหลีใต้ถึงหน้าเด็กกันมากๆ รอบนี้ขอมาสปอย 5 เคล็ดลับความงามของซูเปอร์สตาร์สาวชาวเกาหลีใต้ ซงฮเยคโยหรือที่หลายคนชอบเรียกว่าซองเฮเคียวกันนะคะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่เธอทำเป็นประจำ พิสูจน์ได้จากอายุที่เพิ่มขึ้นทุกปี แต่เธอยังคงดูสวยหวานและอ่อนวัยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณที่ดูมีเลือดฝาดสุขภาพดี เนียนใสไร้ริ้วรอยใดๆ ทำเอาหลายคนอยากรู้แล้วว่าเธอดูแลตัวเองอย่างไรถึงสตาร์ฟความอ่อนวัยได้ แม้วัยที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทั้ง 5 เคล็ดลับนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ยากเริ่มจาก เคล็ดลับที่ 1 ล้างหน้าด้วยนมสด อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการที่จะมีเคล็ดลับผิวดีนั้น ควรทำความสะอาดผิวหน้าให้เกลี้ยงหมดจด และส่วนใหญ่หลายบ้านมักมีนมสดติดตู้เย็นกันใช่ไหมคะ ซึ่งซงฮเยคโยเธอมักใช้นมสดล้างหน้าเป็นประจำ และบางครั้งก็ใช้นมสดชุบสำลีมาร์กหน้า สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เพราะนมสดมีวิตามินหลายชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณ ทั้งยังช่วยปลอบประโลมผิวให้เนียนนุ่มเปล่งปลั่งและเต่งตึง เคล็ดลับที่ 2 มาร์กหน้าสัปดาห์ละครั้ง นอกจากนมสดแล้ว เธอมักใช้ไข่ขาวผสมกับน้ำผึ้ง มาร์กหน้าสัปดาห์ละครั้ง เพื่อให้ผิวหน้ากระจ่างใส ชุ่มชื้น และคงความเนียนนุ่มเต่งตึงเช่นเดียวกัน เคล็ดลับที่ 3 น้ำแข็งกระชับใบหน้า เธอมักใช้น้ำแข็งนวดกระชับใบหน้าอยู่บ่อยๆ เพื่อให้ผิวหน้าตึงกระชับดูอ่อนกว่าวัย เพียงแค่นำน้ำแข็งที่เตรียมไว้ลูบไล้ให้ทั่วผิวหน้า ทำวนไปจนกว่าน้ำแข็งจะละลายหมดก้อน แล้วล้างหน้าตามด้วยน้ำเย็นอีกครั้ง พร้อมซับให้แห้ง จากนั้นบำรุงด้วยสกินแคร์ เพื่อให้ผิวดูอิ่มน้ำฉ่ำวาว เคล็ดลับที่ 4 ดื่มน้ำมะนาวทุกวัน เธอมักไม่ค่อยดื่มอะไรที่ผสมน้ำตาล หรือของหวานมากนัก ในตอนเช้าๆ เธอมักจะคั้นน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่น และเกลือป่นปลายช้อนนิดเดียว เพื่อช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นดีต่อสุขภาพ แถมช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับลดพุงได้ดีและไม่ท้องผูกด้วยนะ เคล็ดลับที่ 5 ปรับพฤติกรรมการดูแลผิวทั้งภายในและภายนอก การที่จะคงความสวยและสาวให้ยาวนานนั้น ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลผิวทั้งภายในและภายนอกควบคู่กันไปด้วย เธอจึงไม่ชอบกินช็อกโกแลต ไม่ดื่มชา กาแฟ น้ำอัดลม อาหารจังฟู้ดของที่ไม่มีประโยชน์ แต่จะเน้นกินผักผลไม้และไข่ เพื่อสุขภาพและเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกาย เห็นไหมล่ะคะ 5 เคล็ดลับง่ายๆ ทำตามได้แน่นอน ครั้งหน้าแพรวจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าอัปเดตให้ฟังกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ